ไปเล่นสปริงเกอร์เขานะนี่ ฮักนั่นน่ะฮักนั่นน่ะ อร่อยไหมนั่น ฮะ โอ้ นี่ ดูลิ้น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  อ่ะอ่ะ อ่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับผมวันนี้ อ่ะเดี๋ยวจะพอดีว่าเข้าฉากแรกเสร็จแล้วนะครับผมผมกำลังจะพาแจงมาอาบน้ำนะครับพอดีว่าเราซิ่งมานะครับเราอาบน้ำมาไม่ทันนะครับ ผม ก็เลยพาซิ่งมาก็ทันฉากแรกนะครับวันนี้ วิ่งแบบเร็วมากเต็ม speed มาเลยนะครับผมช่วงเวลาที่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นี่คือประมาณว่า แจงจะวิ่งเร็วมากนะครับ แต่ถ้าเรา ถ่ายไว้เมื่อไหร่แล้วแจงจะออกอาการแบบว่า slow นะครับ <laughs> slow motion นะครับผม โอ้ ปาปาปามาอาบน้ำกันนะครับผมแล้วบางทียังไงเดี๋ยวจะพาไปเล่นกับแม่หมวยพอดีว่าเมื่อกี้ตอนที่เรามานี่เราแวะไปหาแม่หมวยไม่ได้นะครับผม อ๋อเฮ้า แจงแบบพยายามเอา เวลาแจงกินน้ำเนี่ยเหมือนแจงพยายามเอาใส่น้ำเนี่ย น้ำแรงๆเนี่ยคือเหมือนเหมือนกับว่าเอาไปใส่พวกฟันเขาอะ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นฟัน ซ้ายบนนะครับผมที่มีสิทธิ์จะหลุด นะครับจากซ้ายล่างนะ แล้วฟันข้างล่างเนี่ยเราหายังไม่เจอนะครับผม อ่าก็ หน้าร้อนเริ่มนั่นๆอะไรจะเล่นอะไรโจโย่ชิรอนโจเฮ้า เอาโจเออเดี๋ยวฉีดให้เฮ้า มามาเบนมาเบนมาเออหมุนหมุนมาหมุนอีก หมุนมาเร็ว หมุนมาเฮ้า อาบน้ำก่อนแล้วจะได้สดชื่นเฮ้าตามหัวลง ตามหัวลงก่อนแน่แน่แน่เตะข้าหลังอะไรน่ะมา มามาลมค้างเองนี่มามาเจ้ามา มาเอ้ย โอ้ยโอ้ยหนีมันก่อนสิ จกมาแล้ว มามามาเดี๋ยวเรียกยากๆคอยดูเด้อเดี๋ยวคอยดูเด้อมา มาเร็ว จะมาหรือไม่มาเดี๋ยววันนี้ผมดูรันไว้เป็นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มา มา เดี๋ยวคอยดูเด้อจะวิ่งไปหาหมวยก่อนมา อึบ มาเอ๊ะโหตึงแค่นี้มากี่กี่กี่อีกนิดเดียวไอ้แกล้งดิอีกนิดเดียว เดี๋ยวคอยดูเด้อลงน้ำเสร็จเดี๋ยวคอยดูเด้อคอยดูเด้อเด็กคนนี้ กวนใช่ไหม อ่ะล้างหน้าก่อนรู้สึกว่าสดชื่น มาพวกเรา พวกเราจะจัดการเด็กหญิงจุ๊บแจงกันนะครับผม มา ทำไมเด็กคนนี้ดื้ออย่างนี้ หนีก่อนสิเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้สมาธิในการเดิน หนีมันก่อน มันเป็นยังไงพามันออกกำลังกายก่อนตกหลุมด้วยเอง พามันออกกำลังกายก่อน ไหนหมวยอยู่ไหน มาตอนนี้ วะวะ มามามา ตกใจเลยตกใจเลยฮะฮะ ตกใจเลยจะไปไหนจะไปไหน ฮะ ฮะไปไหนจะไปไหน ใครให้ไปใครให้ไปใครให้ไป นี่ใครบอกให้หูตึงใครบอกให้หูตึง ฮะใครบอกให้หูตึง เดี๋ยวพอดีเลยมอเตอร์ไซค์มา เดี๋ยวเราจะวิ่งตามมอเตอร์ไซค์กันนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวรอมอเตอร์ไซค์แป๊บหนึ่ง เนี่ยรอมอเตอร์ไซค์คันนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม ฮะ โอ้ยเอ้ยไปเร็ว ไปเร็ว อะไร นี่นี่ หูตึงเหรอ หูตึงเหรอ หูตึงเหรอหูตึงเหรอ เออ ที่หน้าคือที่หน้าโอเคยืนอยู่เฉยๆลองดูว่าจะไปหาแม่หรือจะมาหา ผม ผมยืนอยู่เฉยๆก่อน อ่ะดูนะครับนุ่นหมวยจุ๊บแจงนี่ผม แล้วเดี๋ยวผมจะขัดใจคือผมไม่เดินตามแจงนะ เราจะไปหาแม่หรือจะมาหาผมเอ้า เอาเอาอันนั้นแม่นะอันนั้นแม่แม่นู้นน่ะ ไปหาใคร อังจีบได้เอาเอา <laughs> เอาเอาจีบได้ผมบอกว่าจะไปหาใครแล้วเฮ้ยยืนอยู่เฉยๆเลยผมจะยืนอยู่นะผม จีบได้เอา เอาจีบได้เอา เอา เอา จะไปหาใครผมไม่เรียกด้วยนะครับผมจะไม่เรียกมาใครดูซิว่าเขาจะไปหาใครเอ๊ะ เจน่าคิงเจน่าเจน่าวิ่งม่วงฟ้าเจน่า ผมบอกว่าจะไปไหนจะไปไหนรู้รู้อยู่รู้รู้รู้ใช่ไหมว่าจะพาไปไหน หืม หืมหืม เอาผมจะยืนอยู่ตรงนี้แหละเคยดูว่าเจงจะมาหาผมไหมครับ อ้าวไปอ้าวไม่ได้ไปหาแม่นี่ ไหนแม่หนูอยู่ไหนเอ้ยไปหักบ้านกระล่างเนาะกี่มา ไอไอเอาวิธีเรียกความสนใจจากผมนะครับผม นะครับโอ้ไปกินใบต้นทองกวาวนะ ไปกินใบทองกวาวครับผม อ้าวไปเล่นสปริงเกอร์เขาอีกเอ้า สุดท้ายผมก็ต้องยอมแพ้นะครับต้องไปหาเธอแจกเอ้า แล้วเมื่อกี้กินน้ำอยู่นะแจงหนู หนูกินโอ้ย บอกกินธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมถ้ากินแบบนี้นะครับผมทุกคน ไปเล่นสปริงเกอร์เขานะนี่ หักนั่นน่ะหักนั่นน่ะเพนบอย โอ้ยดูสิครับเอียงของเขามาเลย นี่ไป ไปไปเร็ว ไปเร็ว ว้าย เขาต้องเรียกว่าคนเหงาเนี่ยคนเหงาสองพันยี่สิบสามนะครับ เออ เอากินน้ำทิพย์ก่อนกินน้ำทิพย์ กินน้ำทิพย์ก่อนอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ อร่อยไหมแจง เอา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 ดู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  เออ เอาเอาเป็นยังไงเป็นยังไงเอาเอา ดูลิ้นเขาดูลิ้นเขานะทุกคนดูลิ้นดูลิ้น เออ อ่าไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย เออ เออ เอากินอยู่กินอยู่ขอเวลาแป๊บ ขอเวลาแป๊บ หมวยเอ็งรำคาญอยู่ป่ะหมวยเอ็งรำคาญสองพ่อลูกคนนี้ไหมหมวยให้หมวยเดี๋ยวเช็ด ลมลมแรงขี้ตาเปียก โอ้ยตกมันด้วยหมวยตกมัน อ่ะ อร่อยไหม ฮะอร่อยไหมนั่น ฮะ โอ้ นี่ ดูลิ้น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  อ่าอ่า อ่า เอาหวานเคี้ยวลิ้น เฮ้ย หวานเคี้ยวเด็กก็ดิ จับดิกจับลิ้นมันก่อน จุ๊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 ฮะฮะ อืม เออพี่เลนไม่อยู่นะครับวันนี้ พี่เลนไม่อยู่มาไม่ทันนะครับพี่เลน <laughs> น้องเมยเนาะเอ๊ะ อะไร โอ้มีเสียงด้วย เงียบเนี่ยเงียบ เงียบ พอแล้วเนาะ พอแล้วบ่ เอาเดี๋ยวเอาต่อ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 เมื่อกี้กลืนอยู่นะเว้ยเอ้ยใครมา อาวิวมาครับผม อาวิวมาแล้วนะครับผมป่ะโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายแจ้ง อยู่ไหนเลย